โอ้มีอะไรก็กินไม่เหลือเลยนะ มาแอบกินใบไม้เราจนหมดเลยนะ อย่ากัดนะ โอ้ กินจนอ้วนเลย ดูดูมาแอบกินใบไม้อะกินจนกินจนแบ่งไปหมดเลยนะ ดู หนอนผีเสื้อจ้ะมาแอบกินใบบอนน้องจน จะหมดต้นเลย ร้ายนะเรานี่ ร้ายนะ กินทีหูกินจนตาโตเลย ดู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 นี่ ทำไงกับเขาดีนี่ มาแอบกินใบไม้เราจนจะหมดต้นแล้ว โอ้โห ดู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 ค่ะ <laughs> โอ้ยแท้ใบไม้เราเฉยเลยดูดูดู โอ้โห มากินใบไม้เราจนจะหมดเลยนะเนี่ย ทำไมใจร้ายจัง ใบไม้ก็สวยๆใบบอนก็สวยๆมาแอบกินหมดเลย มาแอบกินใบบอนก็เฉยเลย ดูพาเพื่อนมาสามตัวเลยจ้ะ พาเพื่อนมาสองตัวพูดผิดค่ะรวมตัวเอง ด้วยเป็นสามเนาะ มารุมกินใบบอนก็หมดเลย กินแบบนี้ก็แย่สิเนี่ย เขาปลูกไปสวยงามตัวเองมาแอบกินหมดเลยเนี่ย หืม ดู วันนั้นก็เจอสี่ตัว วันนี้ก็เจอสามตัวอีก ถ้าไม่ดูเลยสงสัยใบบอนไม่เหลือเลย ใจร้ายจังเลย พาผู้ชมมาชมตัวแอบกินใบบอนเขา ดู วันนั้นก็ตัวมาเริ่มเลย กินจนตาโตเลย วันนี้มาลุมเลยสามตัวเลย อือแย่เลยแบบนี้ เผื่อดูคลิปน้องแล้วถูกใจน้องก็ฝากหน่อยนะคะ วันนี้พาน้องพามาชม หนอนผีเสื้อมาแอบกินใบบอนน้อง ถ้าดูถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องหน่อยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ กราบขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีค่ะ